ต่อไปฝ่ายโครงการนะคะ
ครับ ฝ่ายใช้จ่าย ฝ่ายพัฒนาโครงการนำผลงานปี 66 แล้วก็แผนปี 67 อันนี้ขอคลิกต่อเลยคือเราขอแยกก่อนนะฮะคือเมื่อตอน ต้นปีเนี่ยเราคุยถึงประมาณ 42 โครงการ แต่พอดีมันมีโครงการของในเครือที่เราไปช่วยดูแลอยู่ ก็คือทีมพี่เปิ้ลกับทีมพี่อ้ำไปช่วยดูแล ทั้งทีมฮอตันทั้งฟูดดี้ดังนั้นเราจึงสกัดเฉพาะโชติธนวัฒน์ที่แท้จริงขึ้นมาก่อนในการสะท้อนในครั้งนี้นะครับ ก็ 3 ตัวหลักในการจับผลงานของฝ่ายคือ KPI เนี่ยคือคอสต้องลงประมาณ 0.5% เวลาต้องลด ครึ่งเดือน การส่งมอบต้องส่งไม่เกิน 2 ครั้ง อันนี้คือยังคงเป้าหมายเหมือนเดิมคงวิธีการก็จะปรับเปลี่ยนไป สำหรับในปี 66 ในส่วนของโชติธนวัฒน์ทำ 16 โครงการนะครับ ซึ่งจะมีตัว KPI ได้คือ เดี๋ยวก็คลิกต่อไปเลยก็ได้ครับ โอเค นี่ 42 ต้องเปลี่ยนนะ 12 13 โครงการ 20,000 กว่าตารางเมตร ที่เป้าหมายไว้ 243 ล้าน เราดำเนินการทำจริงใน 13 โครงการนี้ไปที่ 238 save cost ประมาณ 5 ล้าน ก็ถือว่าประมาณ 2% ดังนั้นก็ถือว่าได้ KPI ในด้านของงบประมาณ เพราะตั้งไว้ประมาณ 0.5 เราได้ 2 ก็ถือว่าสำเร็จ ส่วนเรื่องระยะเวลาก็เข้าใจว่าได้ประมาณ 15 วันก็คือ 0.08 ถือว่ากลางเป้า แล้วก็การส่งมอบก็ถือว่าครบ ดังนั้นเรื่อง KPI ของฝ่ายโครงการก็ เดี๋ยวคุณบิดาแซวแต่ว่ากำหนดเองคิดเองประเมินเอง หาทีมมาตรวจสอบได้นะครับ ดังนั้นก็ฝ่ายบัญชีก็มาสะท้อนว่าผมใช้เงินได้ตามนี้จริงหรือเปล่า นะอันนี้ ครับอันนี้คือสิ่งที่ทางเรื่องของฝ่ายโครงการ นี้มาดูว่า 13 โครงการของปี 66 ใน 20,000 ตารางเมตรทำอะไรไปบ้าง ประกอบด้วยงานโชติบิสพาร์คใน 3 โครงการ บางนากม8เฟส 2ทำเสร็จแล้ว พุทธมณฑลสาย 4 ก็ทำเสร็จแล้ว แจ้งวัฒนะ 4.3 ก็ทำเสร็จแล้ว ทั้ง 3 ตัวนี้ก็ได้ส่งมอบผู้เช่าแล้วก็นักศึกษาเองก็มีการขายค่อนข้างจะไปได้ดีนะครับ จนปี 67 นี้ต้องทำต่อเนื่อง ส่วนที่พักอาศัย 2 โครงการหลักๆที่เป็นเม็ดเงินหน่อยคือประมาณ 117 ล้าน ก็คือจันยวัฒน์ชลบุรีน่าจะเป็นอาคารที่ 6 นะฮะอาคาร F นะฮะเราจบปิดจ็อบไปแล้วของเฟส 1 ก็เป็นที่ success ของการตลาด เราจะต้องขึ้นเฟส 2 อาคาร E ในปีหน้านี้นะครับ ขาดไม่ได้คือจันยวัฒน์ แจ้งวัฒนะ อันนี้จริงมันปิดตั้งแต่เดือนมีนาแต่เราเป็นเครดิตของปีนี้เราทำเราข้ามปีนะฮะก็เสร็จไปแล้ว78ยูนิตเข้าใจว่าตอนนี้ growth การเช่าก็เกินครึ่งแล้วก็ต้องฝากคุณสตาร์ช่วยต่อเนื่องด้วยมีงาน renovate อยู่ประมาณ5โครงการใช้เงินประมาณ6ล้านก็เช่นปรับปรุงศาลเจ้าจอมพลทางเข้าปรับปรุงหน่วยงานปรับปรุงหน่วยงานนี้เป็นเครดิตที่ทางธรรมสิทธิ์เองส่งให้ทางฝ่ายโครงการช่วยปิดธุระให้ก็ปรับปรุงคืนสภาพในการเช่าพื้นที่ตลาดนัดอันนี้เครดิตของคุณ ไกรเลิศ nightlife ของเขาเนี่ยให้เราปรับปรุงพื้นที่ก็ปรับปรุงรองรับ nightlife แล้วนะครับของ KPI ร่วมนะ แล้วก็ปรับปรุงถนนแจ้งวัฒนะ นอกจากการปรับปรุงภายนอกของโครงการในนอกบ้านแล้วฝ่ายโครงการเองตระหนักถึงความสำคัญของในบ้านเราจะมีการทำ เคสศึกษาแล้วก็พัฒนาระบบการทำงานเช่นคู่มือการเสนองบประมาณ ไม่ต้องเสียเวลานั่งอธิบายไม่ต้องทุกอย่างดูในเล่มตัวนี้เซ็ตผู้บริหารก็เซ็นได้ง่ายอันนี้คือทำสำเร็จไปแล้วแล้วก็เรื่องของ ISO ก็ support เพราะว่าฝ่ายบุคคลฝ่ายสำนักงานก็มี ISO กำกับอยู่ก็ร่วมทำงานแล้วก็เรื่องของ Status Report อันนี้คือ3โครงการที่ทำสำเร็จไปนะครับเรื่องของงานในบ้าน อันนี้ภาพโดยรวมของ13โครงการที่ทำเสร็จเมื่อปี66งานอพาร์ตเมนต์งานทาวน์โฮมงานพุทธมณฑลงานชนต่างๆก็ ให้ชมชื่นชมความสำเร็จร่วมกันนะครับ ครับในปี67มี12โครงการ เข้าใจว่าเราจะมี warehouse ประมาณ 30% งาน Resident ประมาณ 70% แล้วก็ที่เหลือ Renovate 2% ใน ที่ต่อไปเลยครับใน12โครงการนี้พื้นที่ประมาณ 10,000 ตารางเมตรจะใช้เม็ดเงินอยู่ประมาณ200ล้าน มี2โครงการ2 Product หลักๆที่จะใช้ในครั้งนี้คือ1 Product Residential มี5โครงการ ตัวนี้จะ เข้าใจปีหน้าเราจะเน้นไปทาง Resident เยอะแต่รู้สึกว่า
บิสก็เยอะ
วิต้อง balance ให้ดีๆเพราะรู้สึกค่าเช่ามันรู้สึก Resident ตกอับแต่เรามุ่งไปทาง Resident นี่คือกำลังมองว่า คือ Database ของทางแอนอเมริกาไอ้ทางวิทย์เนี่ยตอบโจทย์แล้วว่าในเมื่อเราเก็บค่าเช่า Resident ตกอยู่แต่ทำไมสร้างจะ
ตกต่ำ
อันนี้คือสิ่งที่อยากสะท้อน
ไม่ใช่ท่านชุตาบอกปีนี้เนี่ยเขาเพิ่ง warm เครื่องเขาบอกปีหน้าเขาจะพุ่งทะลุเลยเราก็เลยสร้างรองรับไว้เลย
โอเคโอเค โอเคไม่เป็นการแทงม้าตัวเดียว
ปีนี้ footwork อยู่
โอเคแล้ว
เมื่อกี้เขาสัญญาบอก2 เดือนแน่ๆชัวร์ได้เต็ม เมื่อกี้เขาสัญญากับพี่นะ
แต่ ไม่ แต่จะบอกให้แพ้กว่า CEO ผมนะครับท่านสั่งให้ทำ EIA ของแจ้งวัฒนะขึ้น5ตึกเลยนะครับ คือบียังไม่จบแล้วขึ้นมาให้ขึ้น5ตึกเลยนะโอเคต่อนิดนึง5โปรเจกต์ที่ว่าคือจันยวัฒน์บางนากม8 78ยูนิตคืออาคาร E อันนี้คือจะ
อันนี้คือจะรองรับโรงเรียนนานาชาติของนั่นเรามอง
ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้เรามองกันไกล
มองการไกลอันนี้ล่วงหน้าไปแล้วนะครับ78ยูนิตก็ตอนนี้ก็คืบหน้าประมาณ20ยูนิตถือว่า on schedule นะครับ ชลบุรีเฟส2เฟส2นะฮะซึ่งเฟส2นี่ประมาณ6ตึกนะเดี๋ยวปีหน้าขึ้น1ตึกก่อน62ยูนิตก็ support ให้ในแล้วก็ ความต่อเนื่องของจัญญวัฒน์จันทร์เรสซิเดนต์พระราม 9ทำ12 ยูนิตไปแล้วสึก success ดีก็เดี๋ยวจะขึ้นอีก12 ยูนิตใน DC 902 นะครับ
อันนี้นัชชุตาบอกฉันไม่รู้ บอกว่า คนจีนชอบ
นะอันนี้คือสิ่งที่ต่อยอด
ใช่ป่ะ
ครับ Product ใหม่ Product ใหม่ ที่ของใหม่ในที่เก่า ทาวน์โฮม ทาวน์โฮมนี้ บ้านพญาสุเรนมีที่ดินอยู่เหลือเยอะ แล้วก็ความเจริญเกิดขึ้นมากแล้วก็เลยโอกาสทำทาวน์โฮมขึ้นมา 6 ยูนิตในการ observe ให้เช่านะครับ อันนี้เทรนด์ทาวน์โฮมของทุกแบรนด์มาหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแสนสิริทุกอย่าง ทุกคนลงจาก 30 ชั้นมาอยู่ 2 ชั้นหมด ไม่ว่าทุกแบรนด์เลยนะฮะเพราะมันไม่มีตลาดของกลุ่มนั้น กลุ่มนั้นคือกลุ่มล้านกว่าบาท กลุ่ม 2 ล้านนะครับ อันนี้คือข้อสังเกตว่าเราเองก็ไม่ตกเทรนด์เขานะครับ โชติวิทย์มี 3 โครงการแค่นี้ไม่เงินอยู่ประมาณ 60 ล้าน อันนี้คืออาชีพหลัก เฟส 5 เดิมสนามฟุตบอลเราทำอยู่ประมาณ 10 ปี ก็ถือว่าไม่ success ก็ถือว่าเราปรับเปลี่ยนเป็นโชติวิทย์อีก 35 24 ยูนิต ก็เริ่มการก่อสร้างไปแล้ว บางนากม 8สืบเนื่องจาก2เฟส 2 ขายดีเลยขึ้นขยายอีก 2 แปลงประมาณ2 4 ยูนิตนะครับ พุทธมณฑลสาย 4 ก็สืบเนื่องนิดหนึ่งเป็นอาคารที่เรา pending เอาไว้ก็ทำให้จบนะครับ เช่นเดียวกัน 4 โปรเจกต์สำหรับงานในบ้านก็ไม่ขาดช่วงเรื่องของการวิเคราะห์ ตัวนี้เราจะทำต่อเนื่องนะอย่าง cost standard เนี่ยเมื่อ 7 ชั้นเมื่อตอนต้นชั่วโมงเราคุยเสร็จปุ๊บ เราจะลงมาที่ 3 ชั้น เราจะมาลงที่ตัวช็อปโชติวิทย์ต่างๆ ให้หมดเลย ให้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำอะไรที่เรื่องรองประมาณนั้น อันนี้ไม่งั้นมันก็ไปไม่ได้ เรื่องของแพลตฟอร์มการทำงาน เทคโนโลยีต่างๆก็จะนำมาใช้ประโยชน์เพราะว่าเราใช้คนน้อยให้เป็นประโยชน์ให้สูงสุดนะครับ วิเคราะห์การซ่อม หลายสิ่งเราได้จากของธรรมสิทธิ์มานะครับ 5 ปีคุณซ่อมอะไร ดังนั้นเราจะมารู้ว่าอะไรที่เสียบ่อย ก็จะไม่ save ตรงนั้นนะ ให้ความสำคัญตรงนั้น แล้วก็ให้ปรับแก้ตรงนั้น ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องจากการพูดคุยกัน หมดยังครับ ภาพให้ดูภาพจะเห็นว่า ซ้ายมือบนเนี่ยเป็นอาจารย์ ยังไม่หมดเวลานะ โอเค เหนื่อย โอเค 8 ชั้นนี้ที่กำลังสร้างอยู่จัญญวัฒน์บางนากม 8 ตึก E อันนี้คือรูปทรงนะพยายามให้มันดู modern ยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้อาคาร ชลบุรีเฟส 2 อันนี้ที่บ้านพญาสุเรน ทาวน์โฮมอันนี้ จันเรสซิเดนท์ที่พระราม 9 จะปรับปรุงต่างๆ อันนี้จากสนามฟุตบอลที่เป็นจะเป็นโชติวิทย์ที่มี ภาพสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นของบางนาที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้พุทธมณฑล จากเดิมเดิมทั้งหมดนะฮะทั้งซอยนี้ซอยเทซอยใครนะ ซอยมูลนิธิเกียรติร่วมมิตร นะฮะมูลนิธิเกียรติร่วมมิตรก็ เรายอมลงทุนทำถนนให้เขายอมทุกอย่างให้เขาหมดก็ถือโอกาส ที่จริงถูกปล่อยไว้หลายปีไงตอนนี้มันอิ่มตัวเต็มที่ก็ถือโอกาสมาทำเองบ้างที่ผ่านมาอาจจะให้คนเช่าที่เขาทำแต่ว่าไม่ทำไม่คุณภาพไม่ได้ก็เลยกลับมาทำทั้งหมดข้างหน้าจะเป็นโชว์รูมอาคารพาณิชย์2ห้องแล้วก็อันนี้เป็นโชติวิทย์ข้างในมีอีกเยอะมากก็ถือว่าเป็นความโชคดีของกลุ่มนี้ที่มีแลนด์แบงค์เยอะนะครับอันนี้ก็
รัชดาเขาเปิด อะไรอ่ะเปิด พุทธมณฑลนะร้านทองเลย
รู้สึกจะร้านทองนี่จองไว้ 2 ห้องแล้วเนี่ย
เอาเลิกเอาชัยอ่ะ เอาเลิกเอาชัยเลยนะเงินทองไหลมาเทมา
นะ ครับนี่ร้านทองนะ
จองตั้งแต่ยังไม่ลงฐานรากนะ
รอ ครับครับ
อะไรนะ ถ้าจะเปิดร้านเมื่อไหร่ก็บอกเดี๋ยวพวกเราจะไปช่วย
ครับ
ค่าทอง
เดี๋ยวแจกเป็นทองแทน
ใช่ก็ให้เห็นภาพในอนาคตของเราว่า Product ในปีหน้า 12 โครงการจะมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเก็บตกอีก1นาทีก็งานในบ้านก็จะทำต่อเนื่องไม่ทิ้งเรื่องนี้สำคัญครับนะครับก็ขอบคุณครับฝ่ายโครงการครับ